ฮัลโหล สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Diablo 4 กันอีกครั้งนะครับผมก็ คลิปนี้จะมารีวิวกับBarbarian สาย HOTA นะครับผมหรือว่าสาย Hammer of the Ancient นั่นเองครับผมนะ ก็เป็นสายทุบพื้น ตอนนี้ผมก็เลเวล100แล้วนะครับผมนะ ก็ Paragon ก็ครบแล้ว เดี๋ยวเรามารีวิวกันดูดีกว่าว่าเป็นยังไง ก่อนอื่นดู skill ก่อนครับ skill เนี่ยอย่างที่ผมเคยบอกไปเนาะสำหรับตอนที่รีวิวสายอื่นก็คือไอ้ skill เนี่ยส่วนใหญ่มันจะต่างกันแค่เนี่ยครับผมคือรอบแล้วเราเป็นสาย Upheaval เนาะก็เปลี่ยนมาเป็น skill HOTA นั่นเองก็แค่นี้ครับผมแค่เปลี่ยนนี้แล้วก็ อาจจะมีอัพเพิ่มแค่นิดหน่อยเช่น พวกเกี่ยวกับการ mana พวกที่ได้ mana เนาะหรือ fury นั่นเองครับผมเนาะที่เพิ่มเข้ามานี่ ก็มีเพิ่มตัวนี้เข้ามาแค่นั้น นอกนั้นก็ไม่ค่อยมีอะไรครับผม ส่วนสายสองสายเนี้ยผมมองว่ามันคล้ายๆกันเลยนะครับผมต่างกันแค่ สาย Upheaval เนี่ยมันจะเป็นการโจมตีไปด้านหน้าเนาะ ความแรงก็แรงเหมือนกันนั่นแหละผมดูละ แต่ว่าสายเนี้ยมันจะโดดเข้าไปหวดเลยครับผมปุ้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 มเป็น รอบตัวเราเนาะ ข้อดีข้อเสียแตกต่างกันข้อดีคือตัวนี้ สายนี้
I can't do that here.
มันจะเคลียร์มอนได้ไวกว่าครับผมเพราะมันไม่ต้องจัดแต่งรูปแบบของ monster ให้อยู่ตามแนวที่เราอันนี้เนาะหรือว่า มัน เนี่ยมันลุยได้เลยอ่ะมันไวกว่านะครับผมนะแต่ข้อเสียก็มีครับผมข้อเสียคือข้อเสียของสายนี้คือ
I must wait.
พอ Nightmare tier สูงๆอย่างเงี้ยไอสาย Upheaval เนี่ยมันสามารถมัน safe กว่าครับผมมันเหมือนมันเป็นการ โจมตีระยะไกลอ่ะเพราะว่า มันเป็นลูกกลวยไปข้างหน้าเนาะ แต่ตัวเนี้ยมันต้องเข้าไปบวกครับผมเพราะมันต้องเข้าไปบวกทำให้มัน
I'm not ready.
บางจังหวะมันก็ ไม่รอดกลับมาครับผม <laughs>
Not ready yet.
คือมันไม่สามารถโยกเข้าโยกออกเหมือนสายนู้นได้ไม่มันโยกเข้าโยกออกเหมือนสาย Upheaval ไม่ได้ครับผมนะ มันต้องเข้าไปวะพระวะพระเนี่ยใส่ เดียวอะ
I must wait.
จากที่ผมเล่นสายนี้มาเนี่ย ผมเล่นตั้งแต่เลเวลประมาณ98นะครับผมเลเวล98มา100 คือ ไอ้สายเนี้ยสามารถใส่เดี่ยวบอสได้หมดทุกตัวนะครับผม แต่ว่าลิลิทผมยังไม่ได้ไปนะ พวกบอสใหม่เนาะทั้ง
I'm not ready yet.
ตัวบอสวาชานบอสไอ้ Malignant หรือว่า ไอ้บอสสายฟ้าไอ้ตัวเซนนะครับผมหรือว่าบอสน้ำแข็ง
I must wait.
หรือว่าแม้กระทั่งดูเรียวที่เลเวล 100 นั่นตัวนี้ก็ใส่ได้หมดครับผมนะ
Evil is
ไม่มีปัญหาทุบแป๊บเดียวแตกครับผมขอแค่มันติด overpower แล้วแตกแน่นอน
I must wait.
ไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นนะฮะ ก็ถือว่า เป็น
I'm not ready yet.
เอาว่าไงอ่ะ ผมคิดว่าข้อดีข้อเสียมันต่างกันแค่ที่ผมบอกนั่นแหละเรื่องของ ไอ ระยะการโจมตี รูปแบบของการโจมตี เพราะว่าความแรงอะไรพวกนี้มันใช้ overpower เหมือนกันครับผมเรา build overpower มาเหมือนกันเนาะ ผมก็เลยบอกว่ามันต่างกันแค่นั้นแหละ แต่ตัวนี้มันจะง่ายกว่าเพราะว่ามันสามารถ มันเดินลุยได้เลยนะ เอาเปิดประตูสิทำไมไม่เปิดประตูล่ะ ตัวนี้มันเดินลุยได้ไปเลยครับผมไม่ต้องมารอจังหวะหรือว่าไม่ต้องมา ลากม่อนลากอะไรให้มัน แบบว่า
Rotting flesh, the smell and the
อยู่ด้านหน้าเราให้เป็นรูปแบบที่เราต้องการ
pleasant, but there is a sweetness to it.
ที่มันให้ผมทำอะไรวะ
Of an older thing, a god.
อ๋อมาหน้าผมหมด
That rewards its consumption.
โอ้ เสาลงใส่ตัวเอง บ้าไป
That is no use to me.
เปิดประตูไม่ได้ ต้องทางนู้นเหรอ โอ้ไม่ทำละ ช้าครับผม เราไปลุยกันต่อดีกว่าดูดิเนี่ยไปไหนก็แหลกนะครับผมนะ แต่ เรื่องของการฟาร์มข้างนอกอ่ะอย่างเช่นเฮลไทหรือว่าแมปเขียวเนี่ย
I'm not ready.
ถ้าสัก75ขึ้นมาเนี่ยมันจะวัดกันไม่ได้แล้วนะครับผมเพราะว่าสายในก็แตกเหมือนกันหมดครับผมกับข้างนอกนี่นะ มัน
I must wait.
ไม่จำเป็นจะต้องเก่งไม่เก่งนะผมว่ามันแตกหมดอะ อัพกากๆมาก็แตกครับผม หมายถึงม่อนแตกนะไม่ใช่เราแตก
I must wait.
แดงเต็มแมป นี่
I'm not ready yet.
สายนักสร้างบ้านครับผม ทุบอย่างเดียว ทุบหมดไม่สนลูกใคร
I must wait.
แต่ถ้าความง่ายตัวนี้ง่ายกว่านะถ้าความแบบว่าอลังการความสนุกอะไรเงี้ยตัว Up Level มันจะดูดีกว่านะ มันปาดไฟไปปาดไฟไปครับผมนะตัวนี้มันก็จะออกแนวน่าเบื่อหน่อยๆ <laughs> แต่น่าเบื่อสุดผมว่าน่าเป็นสายหมุนนะครับผมนะ
Not ready.
<laughs> แต่ว่าผมยังไม่ได้เล่นนะสายหมุนเป็นสายเดียวที่ยังไม่ได้เล่นเลยครับนอกนั้นเล่นหมดแล้ว
Not ready yet.
เหลือแค่สายหมุน เดี๋ยวลองดูก่อนครับถ้ามัน ไม่มีอะไรก็อาจจะเล่นเราได้ของเยอะๆก่อน ตอนนี้ที่ผมค้างอยู่สำหรับตัว Barbarian ตัวนี้คือค้างกิบพารากอน1อันครับผมที่ มันยังเลเวล10อยู่ทำให้ มันไม่ได้ stat ครับผมนะไม่ได้ stat ตามต้องการ ถ้ามันเลเวล15ปุ๊บก็โอเคผมแปลว่าผมจะได้ครบทุกอย่างละ แล้วก็กางเกงUber Unique อีกตัวหนึ่ง ใช่ไหมเป็น Uber เปล่าวะกางเกงตัวนั้นนะมันมีกางเกงอีกตัวหนึ่งที่ยังไม่ได้ครับผม มัน drop จากดูเดียวนั่นแหละแต่ว่าผมไม่ได้อะผมได้แต่อะไรก็ไม่รู้ว่า
I'm not ready yet.
เนี่ยครับผมทุบไป แตกหมดครับเดี๋ยวเราไปลง Dungeon Nightmare กันดีกว่าข้างนอกนี้ไม่น่ามีอะไรแล้วครับผมนะ ผมขอเปิดกล่องสักกล่องนะ ที่จริงถ้าไม่ได้อัดคลิปผมจะเปิด300นะครับผมเอาไว้สู้บอส
I'm not ready yet.
แล้ว แม่งชอบ เนี่ยบอสผม
Not ready yet.
แตกไปครับผม ไม่มีอะไรต้านทานได้อยู่แล้ว ดูค่าพลัง Overpower เราซิเท่าไหร่ Overpower นะครับผมก็ 2,433% โอกาสมันแค่ 3% ก็จริงแต่มันมีอย่างอื่นเข้ามานะครับผมเช่น พวก Aspect หรือว่า Vampire หรือว่า Paragon เนาะทำให้มันติดค่อนข้างบ่อย ไม่ใช่ติดค่อนข้างบ่อยหรอกแทบจะการันตีเลยนั่นแหละว่ามันจะต้องมีติดทุกๆกี่ครั้งอะไรอย่างนี้ทุกๆกี่วิอะไรอย่างนี้นะครับผม ไอ้ 3% นั้นเราไม่คุยกันละ ดูดิ แตกหมดนะครับผมนะ ไปเจอเราก็มันต้อง แตกไป
I must wait.
โอเคเราเปิดนี้ไป พระ โอ้โห หนังหมามากเอ้ยอันนี้อะไรเนี่ย อ๋อม้าครับผม <laughs> ไปงั้นเราเป็นไอ้ Nightmare Dungeon กันดีกว่าเดี๋ยวผมขอดูก่อน คือผมลง tier สูงยังไม่ได้ครับผมยังไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เนาะก็เพราะว่าเพิ่งเล่นมาแค่แป๊บเดียวกับสายนี้เดี๋ยวเราลงแบบว่าพอโอเคนะสัก60กว่าก็ได้ คือผมตายเว้ยเรื่องของเรื่องคือผมตายคือถ้าเป็นแบบว่าไอ้สายที่ปาดพื้นน่ะสาย up level น่ะผมลงได้แบบว่า80กว่าเนาะ เพราะว่ามันไม่ต้องเข้าไปลุย นี่ 40% จาก damage ระยะใกล้นะผมไม่ได้นะลด 40% damage ลด physical อีกไม่ได้ครับผมนะ ตัวนี้เพิ่มเลือด 30% ไปจัดไป เลือดมันเราไม่กลัวอยู่แล้วเพราะว่า damage เรา ล้นหลามครับผมล้นหลามบอกเลย สายนี้ถ้ากดมือน่าจะเก่งกว่านี้ครับผมนี่ผมกด macro นะทำให้มันจะตีเรื่อยๆแบบว่า คือ เรามี เอฟเฟกของเอ มาสเตอร์ที่ skill จะแรงมากถ้าเกิดว่า mana เต็มแต่ถ้าผมกด macro ปุ๊บอะ มันก็จะตีสลับกันเรื่อยๆคือตีนี้แค่พอมี mana ใช้ถ้า HOTA ได้มันก็ใช้เลยอะไรเงี้ยนั่นเป็นข้อเสียของการ ใช้ macro นะครับผม แต่ไม่ใช่ปัญหาอะไรหรอก
I must wait.
แตกหมดห้อง นี่เพิ่มนี่ขนาดมันเพิ่มเลือด 30% นะ
Not ready yet.
damage ก็
I'm not ready yet.
หนักหน่วงครับผมนะดูไม่ทันเหมือนกัน ทำไมผมตีช้าจังเลย ว่าไหมผมรู้สึกว่าผมตีช้า ว่ะ
I must wait.
5 ล้านครับผม5 ล้านนี่คือไม่ขี้นะเป็น นี่8 ล้านขี้8 ล้าน
I'm not ready.
แต่มันบางจังหวะมันจะเยอะกว่านี้ครับผมมันมีหลายเงื่อนไขนะผมกับ อย่างพวกพารากอนพวกอะไรที่เพิ่มเข้ามา คือบางจังหวะมันจะไม่ใช่8 ล้านอะไรอย่างเงี้ย
I must wait.
แต่อาจแบบว่ายิ่งเวลา berserk ก็จะยิ่งแรงเห็นไหมเมื่อกี้เท่าไหร่
I'm not ready yet.
โอเค ที่เห็นผมไม่นิ่งนี่คือผมใช้ macro แล้วมันกดตลอดเวลานะผมกดคลิกเดินตลอดเวลานะ
I must wait.
25 ล้านนะครับ
I'm not ready yet.
เวลก็เต็มแล้วผมจะฟาร์มทำไม
I'm not ready yet.
ผมจะมาอัพกิจพารากอน ไปเลยแล้วกัน
I must wait.
มันงงครับผมดันแบบนี้มันให้เดินซอกแซกไปซอกแซกมานั่นแหละ
I must wait.
แตกหมดครับผมตัวแตกไปแล้วเจอทุบ เนี่ยมันคล่องกว่าตัว Up Level นะครับผมนะ นั่นแหละ อย่างที่ผมบอกว่ามันฟาร์มไวกว่า มาก
Not ready yet.
ก็แรง ดูดิ มันนัวครับผมมันเป็นสายนัวนะ ส่วน Up Level เนี่ย
I'm not ready yet.
มันจะต้องมีสติครับผมนะ <laughs> ต้องมีสติ11 ล้านนะผม ส่วนสายนี้สติไม่ต้อง ซัดอย่างเดียวเลย
I'm not ready yet.
สามารถ กด
Not ready yet.
hold position ได้นะผมจะได้ทุบพื้นไป เพราะบางจังหวะมันกำลังเดินมาอย่างเงี้ยถ้าเราเข้าไปเราก็อาจจะโดนโจมตีได้ แล้วก็ทุบพื้นไปเลยอะไรอย่างเงี้ย เพราะมันกระเด็นมันมีระยะที่ค่อนข้างไกลอยู่นะครับผม แต่ประเด็นคือผมขี้เกียจกดเข้านะ ผมก็เลยไม่ค่อยทุบอะไรเอาบอสเลยครับผม ใช่ไหมโอเคเราจะได้อัพกิบพารากอนกันดีกว่า
Not ready yet.
นี่ดอกนี้ครับผมจะ overpower อ้าวนั่นไง14 ล้านครับผมนะ โอ้โหหมอกที่สวยดีไหม นี่ครับผมเหลือตัวนี้เนาะผมต้องเอาเลเวล15เพราะว่าผมก็จะได้เดี๋ยวให้ดูนะ ราดนี่นะครับผมนะราด ก็คือ ตัวนี้ครับผมเห็นไหมมันไม่ได้ตัว additional bonus ครับผมก็ คือถ้าผมได้เลเวล15ปุ๊บเนี่ย ไอ้รัศมีสีแดงเนี่ยมันจะกินมาถึงตัวเด็กตัวนี้นะทำให้ผมเข้าเงื่อนไขที่จะได้โบนัสเนาะก็คือถ้า skill เนี่ยติด critical เนี่ยผมจะได้3 mana ก็คือ3 fury นั่นเอง ผมก็จะเก่งกว่านี้เยอะกว่าเดิม ครับผม ก็ประมาณนี้ครับผมกับ Barbarian สาย HOTA คอนทุบเดี๋ยวผมจะ ลงบิวที่ลอกมาไว้ให้ที่ รายละเอียดของคลิปที่ description ด้านล่างเหมือนเดิมนะผมสำหรับใครอยากลองก็ไปลองกันได้เลย นี่ครับเดี๋ยวก็ดูของก็ตอนนี้เป็น Attack Power 16,000ว่า 8,500 เลือด 14,000 ครับผมแต่ว่าตอนนี้มันมีพวก buff พวกอะไรอยู่นี่แล้วนะ เพราะมันไม่ได้อยู่ในเมืองครับผมนะมันก็จะต่างกัน มาดู item กันคร่าวๆนะ พอคลิปนี้ค่อนข้างสั้น 14 นาทีอยู่ทุกทีผมจะนานนิดหน่อยมา ก็จะมี หมวกผมใส่เป็น กันธาตุนะครับผมนะ ก็กันธาตุแล้วก็มีลด cooldown 8% แต่ว่าตัว Aspect เนี่ยตัวนี้ผมยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับผมตัวนี้ติดมาจาก build อื่นเนาะก็คือ Basic Skill จะได้รับ 20% Damage Reduction 6 วินาที เพราะว่าพอมาสาย HOTA เนี่ยผมรู้สึกว่า ผมไม่ค่อยได้ใช้ Basic Skill ครับผมเพราะว่ามันรี mana ค่อนข้างเยอะ ทำให้ผมไม่ค่อยได้ใช้นะแต่สายอื่นนะผมรู้ว่าผมมันจะต้องเข้าไปกดใช้เกือบตลอดอะไรอย่างงี้ ส่วนตัวเสื้อครับผมก็จะเป็นตัวนี้ ใส่มานานแล้วครับ <laughs> ยังไม่เจออันไหนที่ถูกใจนะครับ ก็เพิ่ม damage เพิ่ม physical damage แล้วก็ ลด damage 9.4% แล้วก็ Damage จาก monster ระยะใกล้อีก 15%ครับผม เอฟเฟกเป็น ใช้ Call Skill ใส่ monster เนี่ย Lucky Hit เนี่ยมีโอกาส 32%ที่จะ ขยายระยะเวลาของ Berserk เนี่ย 2 วินาที และยิ่งถ้าเกิด damage มันติด critical เนี่ยก็จะอาจจะ double เป็น 4 วินาทีอะไรอย่างเงี้ยครับผม ส่วนถุงมือครับผมก็แน่นอนก็จะเป็นบวก 4 skill level ของ Hammer of the Ancient ก็คือ HOTA นั่นเอง แล้วก็มี Lucky Hit up to 5%เนี่ย มีโอกาส 5%ที่ Lucky Hit เนี่ยจะทำการ Restore ก็คือทำการ ฟื้น mana 17.3 แล้วก็เพิ่ม Lucky Hit 15.3%ครับผมนะ แล้วก็48 Strength ครับผม ส่วน กางเกง ก็มี All Stat ครับผม มี Total Armor นะครับผมก็ 19.5%ลด damage จาก monster ระยะใกล้ แล้วก็ลด damage ขณะที่เราอยู่ในสถานะFortify ครับผมนะ ส่วน Aspect ก็จะเป็นการเพิ่มเกราะครับผม นะ รองเท้าแน่นอนนะครับผมก็ผมจะชอบเป็น Movement Speed ครับผมนะ มัน ว่าไง มันอาจจะไม่เก่งแต่ว่าเราอยากเดินไวๆอ่ะเออแค่นั้นแหละ ก็เพิ่มระยะเวลาของ Berserk ครับผม แล้วก็ลดการใช้Fury เนี่ย 10%แล้วเอฟเฟกเป็น เวลา Unstoppable เนี่ย เราจะ ได้ Movement Speed ครับผม แล้วก็สามารถเดินทะลุ monster ได้ ต่อไปเป็นสร้อยสร้อยเป็นตัว Unique นะครับผม ซึ่ง สร้อยนี้สำคัญมากนะครับผม ก็คือ ทุกๆ 300 Fury ที่เราใช้ไปอ่ะ ไอ skill ของ Call Skill หรือว่า HOTA ครั้งต่อไปเนี่ย จะการันตี Overpower ครับผม ที่อย่างที่ผมบอก แล้วก็ Critical Strike ของ Overpower เนี่ย จะทำ damage 120%เลยทีเดียวนะก็อย่างที่เราเห็นถ้าจาก 8 ล้าน 8 ล้านก็จะกลายเป็น 16 ล้านครับผม ถ้าเข้าเงื่อนไขนี้ ต่อไปก็แหวนครับผม แหวนก็ไม่มีอะไรครับผม มีเพิ่ม damage เพิ่ม damage ขณะ Berserk มี Lucky Hit แล้วก็ ตัว อะไรนะ Fury ตัว Resource คือ Fury ของ Generation ส่วนตัว Effect ของแหวนจะเป็นทั้งสองอันเนี่ยจะเป็น เวลาเราใช้ skill ตะโกนเนี่ย มันจะทำการ ได้ Fury นะครับผม ส่วนอีกอันก็คือเวลาเราใช้ skill ตะโกนเนี่ย มันจะลด cooldown skill ตะโกนอื่นเนี่ย 1.7 วินาที ต่อ monster ที่อยู่ใกล้ๆ โดยสูงสุดเนี่ยที่ 6 วินาทีครับผม ส่วนแหวนก็ไม่มีอะไรครับ มีเราก็พยายามเลือกเอา option ที่เราได้ใช้นะครับผม อย่างข้างบนเนี่ยผมเป็น Physical Damage Damage ขนาด Berserk เนาะ ส่วนอันข้างล่างก็จะเป็น Overpower Damage ครับผม แล้วก็ Wyvern Damage Physical Damage แล้วก็ Damage ขณะ Berserk จริงๆอ่ะอันนี้ถ้าผมได้ Over Power มาน่าจะสวยครับผมนะ แต่ผมไม่ค่อยได้วิ่ง Helltide ก็เลยเพชรมันน้อยครับผมนะไอเพชรที่รีมันน้อยหายาก ส่วนอาวุธครับผมด้านซ้ายก็เป็น Edge Master ครับผมก็คือ skill ทำ damage แรงขึ้นเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันขึ้นอยู่กับ mana ที่เราเหลืออยู่ ถ้าเหลือเยอะก็ทำ damage แรงขึ้นเยอะ ส่วน stat ก็คือมีบวก all stat ครับผม 84 แล้วก็ Critical Strike Damage Overpower Damage แล้วก็ Core Skill Damage ครับผมเป็น Damage ทุกอันเลยยกเว้นกับตัว All Stat เนาะ ส่วนด้านขวา ด้านขวานี่เป็นขวานใหญ่ครับผมนะ ขวานใหญ่ก็มี All Stat มี Strength แล้วก็ Overpower แล้วก็ Damage ขณะ Berserk ครับผม คือ 2 ตัวนี้ผมคิดว่าผมโอเคแหละคือ คำว่าโอเคคือ เวลา drop ได้มาส่วนใหญ่จะไม่ดีเท่านะครับผมก็คือนานๆทีจะเข้าตาแบบว่า จะเอามาเลือกสักที ถ้าเกิดว่าดูผ่านๆมาส่วนใหญ่จะทิ้งหมดนะครับผมเพราะสู้ยังสู้สองอันนี้ไม่ได้สักทีอะไรเงี้ย ส่วนอันนี้เป็นไอ้ไม้กระบองสองอันนี้นะครับก็แน่นอนที่เราใส่ไม้กระบองเพราะว่ามัน stat พื้นฐานหลักมันเป็น over power damage นะครับตรง 78.8% เห็นไหมครับผมเนี่ย ทำให้ over power damage เราเยอะ ส่วน stat อีกต่อมาก็มี over damage basic skill damage นี่คือตัวนี้ยังไม่ดีนะครับผมเนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะว่ามี basic skill damage เห็นไหม จะไปรีก็ไม่ดีไม่ได้เพราะว่าผมดีตัวที่ all stat ได้ไปแล้วเห็นไหมมันไม่มีจุดเห็นไหมครับอันนั้นคือมันดีไปแล้วทำให้เวลา ผมจะไม่สามารถเปลี่ยน basic skill damage ได้ก็แปลว่าตัวเนี้ยไม่ดีตัวเนี้ยผมจะต้องเปลี่ยนนะครับผม แค่ผมยังหาอันดีๆมาเปลี่ยนไม่ได้เฉยๆส่วนเรามาดูตัวนี้ก็มี 75 Strength Overpower Damage Core Skill Damage แล้วก็ Lucky Hit 11.4% ก็จะมีโอกาสที่ monster จะตายไปเลย ตัวนี้ก็ยังไม่ดีนะครับผมถามว่าดีไหมมันก็ดีแต่ว่าอันเนี้ย มันมีน้อยมันก็เลยไม่ดีถ้าเกิดว่าผมมีไอ stat เนี้ยทั้ง4อันเลยเนี่ยผมก็อาจจะตีเบาหน่อยแต่ผมมีโอกาสที่มอนมันจะตายไปเลยเพราะว่าเปอร์เซ็นต์มันเยอะแต่เนี้ยเปอร์เซ็นต์มันมีแค่ผมอันนี้เดียวมันน้อยครับผมนะก็เลยถือว่าไม่ดี แปลว่ากระบอง2อันเนี้ยผมไม่ดีนะผมก็ต้องหาเปลี่ยนครับผม ก็น่าจะมีประมาณเท่านี้ครับส่วน expertise ตัวนี้ใส่เป็นขวานนะครับผมนะ เพราะไม่ค่อยมาเปิดดูเลยครับผมไม่ได้เปลี่ยนเลย ดู Paragon คร่าวๆครับผม Paragon อันแรกก็จะเป็น I R A ครับผม I R A แล้วก็คือเพิ่ม damage ขณะ berserk เนาะ ส่วนอันที่ 2 เนี่ย จะเป็นตัว Martial นะครับผมก็บวก Physical Damage แล้วก็ที่สำคัญก็คือเวลาที่เราใช้ skill ตะโกนเนี่ย cooldown ของ skill ตะโกนอื่นก็จะลดลง 1.2%ด้วย เพราะว่า Barbarian เนี่ยผมบอกเลย ถ้าคุณไม่ได้ตะโกนเนี่ยมันกากมากเลยนะครับผมนะ คือถ้าคุณไม่ได้ buff พวกตะโกนพวก berserk พวกอะไรเนี่ยมันกากนะผมว่า ส่วนอันที่ 3 ครับผมก็จะเป็นเพิ่ม Critical Strike Damage แต่ตัวเนี้ย ที่สำคัญมันคือมันจะได้ mana เวลา Critical แต่ผมยัง dex ผมยังไม่พอครับผมเพราะผมไม่ได้ตัวนี้ ผมต้องรอมันขยายได้ก่อนนะครับผมแล้วก็ ถ้าขยายได้ปุ๊บแบบผมได้ dex ตัวนี้ได้ dex ตัวนี้เนี่ย ได้ 2 อันนี้นะครับผมได้ตัวนี้อีกปึ๊ก พอมันขยายปึ๊กเนี่ยตัว Critical Strike Damage ผมจะเยอะขึ้นกว่าเดิม แล้วก็ได้ mana คืนด้วย ส่วนตัวนี้ครับผมก็คือ 45% damage สำหรับตัวไม้กระบองนะแต่ว่า อีกอันก็คือถ้าเกิดว่าผมถือไม้กระบอง 2 อันเนี่ย ผมจะทำ 30% overpower damage ครับผม แล้วก็จะมีตัวนี้ครับผม ทุกๆ 12 วินาทีอะ skill ครั้งต่อไปของผมจะการันตี overpower ก็นี่คืออีกหนึ่งจุดนะ ที่ มันทำให้เราติด overpower บ่อย มาตรงนี้ครับผมตรงนี้ ตรงนี้ไม่มีอะไร ตรงนี้เป็น เพิ่มตัว fury เฉยๆเนาะ ตัวนี้ครับผมดูตัวนี้ตัวนี้ชื่ออะไรนะ Crusher ครับผมนะ มาตัวนี้ปึ๊บเป็น overpower damage 234.7 เลยนะครับผมกับตัวนี้ แล้วก็ ตัวเงื่อนไขที่โบนัสที่เรามี will power ครบเนี่ยก็คือ ถ้าเกิดว่าเราไม่ติด overpower เลย 30 วินาทีเนี่ย ครั้งต่อไปจะการันตีติดแน่นอนครับผม เห็นไหม มันมีถ้าคุณสังเกตดีๆ มีหลายจุดแล้วนะที่ผมจะได้ overpower ส่วนด้านบนนี้เป็น เพิ่ม fury กับได้ fury เวลาฆ่า monster เนาะทำให้เวลาถ้ามีฝูง monster เยอะๆเรา skill ไปเนี่ย fury เราก็จะฟื้นขึ้นมาแน่นอนอยู่แล้ว ส่วนจุด node สุดท้ายก็จะเป็น ฆ่า monster ที่อะไรนะติดสถานะเลือดไหลเนี่ยจะมีโอกาส 10%ที่จะได้ berserk 5 วินาทีครับผม ดีไหม แต่ว่าที่จริงคือ เราไม่มี monster ที่ติดเลือดไหลนะเพราะผมไม่มี skill หรือ buff ไหนที่ทำให้ monster ติดเลือดไหลเนาะ แต่ว่ามันมีอีกอันก็คือ ถ้าเกิดว่า เรา berserk เนี่ย เราจะได้ damage เพิ่มขึ้น 25%ครับผม แต่ตรงนี้ผมยังไม่เข้าใจว่า current bonus 41%นี่คืออะไรนะ ตรงนี้ผมยังไม่รู้ครับผมว่ามันคืออะไร ก็ไม่รู้เหมือนกัน อ๋อ Berserk ได้ 25% damage แล้วก็ 15% Movement Speed เอฟเฟกต์นี้ได้ 5 วินาที ไม่เข้าใจอ่ะ ไม่เข้าใจว่า40เลข 41 เนี่ยมันมาจากไหนนะครับผมช่างมันครับผมอย่าไปเครียด นี่ก็นี่ครับเหลือแค่นี้ครับผมเนี่ยเหลือตัวเนี้ยเนี่ยเหลือตัวเนี้ยที่ผมจะต้องไป up level เนาะ เมื่อกี้ก็จะไปอัพละ ตายจนไม่ผ่านครับผมนะเครียด มันเครียดพักก่อนครับวันนี้เดี๋ยวก็ ไว้เจอกันคลิปหน้าจะไปทำอะไรเดี๋ยวมาดูกันครับผมเนาะก็ขอบคุณที่รับชมครับสำหรับสายนี้ โอ้ถือเป็นสาย end game เลยทีเดียวกับตัว HOTA นะครับผมใครอยากลองเล่นลองดูแต่ว่าเดี๋ยวก็อาจจะต้องมีเปลี่ยนสาย ถ้าเกิดว่ามัน ผมยังไม่สามารถฆ่าตัวลิลิตได้เนาะก็ อาจจะต้องลองดูสายอื่นที่ มันเน้นการสู้บอสมากกว่าเพราะว่าไอสายเนี้ยมันมีข้อดีคือ มันฟาร์มง่ายครับผม <laughs> มันฟาร์มง่ายนั่นเองแต่ว่าเราเลเวล100แล้วนั่นเองครับผมนะ ก็ยังไงใครแวะเข้ามาลงเข้ามาอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ